สวัสดีค่ะ ชื่อยุนะคะ วันนี้มาพบกับช่อง SanyudensoThailand เราก็จะมานำเสนอ Process Raw Material นะคะ ก็คือจะแบ่งเป็นการจัดเก็บอยู่ 2 ประเภท ก็คือประเภท ส่วนที่ 1 ก็คือเป็นการจัดเก็บของตัว pwb ค่ะ แล้วก็ส่วนที่ 2 ก็คือจะเป็นของ Mold Part ค่ะ การจัดเก็บของเราจะแยกเป็น Part Number และการจัดเก็บแบบ First in First out เพื่อง่ายต่อการเบิกจ่าย และการสอบกลับของ part นั้นๆ สำหรับ EP นี้นะคะ เราจะพาไปพบกับการผลิตแผงวงจรค่ะ เชิญไปรับชมได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในส่วนพื้นที่ของแผนก SMT แล้วนะคะ คือการผลิตแผงวงจรค่ะ เดี๋ยวเชิญพบกับน้อง engineer ในแผนกนะคะ
สวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเมย์จะมาแนะนำ process SMT นะคะ ค่ะ ก็ในส่วน SMT นะคะ ก็ลำดับแรกเนี่ยเราจะมีการพิมพ์บาร์โค้ดลงบนแผ่น pwb นะคะ บาร์โค้ดตัวนี้เนี่ยมันจะสามารถลิงก์กับวันที่ที่เราผลิตในส่วนของ pwb ได้ค่ะ ก็หลังจากที่เรายิงแผ่นเสร็จแล้วเนี่ยเราจะนำแผ่นเข้ามาที่เครื่อง loader นะคะ เพื่อนำเข้าสู่การผลิต แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราจะมีการนำแผ่นเข้าไปที่เครื่อง solder print ค่ะ เพื่อพิมพ์ตัว solder ลงบนแผ่น pwb ก็หลังจากที่เราพิมพ์ตะกั่วลงมาแล้วนะคะพิมพ์ solder ลงมาแล้วจะมีการตรวจสอบด้วยเครื่อง SPI Solder Print Inspection ค่ะ จะตรวจสอบว่าตะกั่วที่เราพิมพ์มาแล้วเนี่ยมีตะกั่วน้อยหรือว่ามีงานอย่างดีหรือไม่ค่ะด้วยเครื่องตัวนี้ค่ะ พอหลังจากเราตรวจสอบว่างานเราโอเคแล้วเนี่ยเราจะมีการ mounting ก็คือการวาง part ลงบนแผ่น pwb วาง part ตรงตามตำแหน่งที่เรากำหนดค่ะ หลังจากจบการ mounting แล้วเนี่ยจะมีการตรวจสอบด้วยเครื่องเช็คโดยใช้พนักงานตรวจสอบอีกรอบหนึ่งก่อนปล่อยงานเข้าเตาติดค่ะ ค่ะหลังจากที่เราเนี่ยปล่อยงานผ่านเตาติดลงมาแล้วนะคะก็คือการอบให้ความร้อนค่ะเพื่อให้ part ตัวนี้แห้งติดกับตะกั่วแล้วก็เชื่อมต่อกับตัวแผ่น pwb นะคะเราก็จะผ่านการตรวจสอบอีกรอบหนึ่งโดยผ่านเครื่อง AOI ค่ะ AOI Inspection ค่ะในส่วนของ SMT นะคะ ณ ตอนนี้เรามีเครื่อง LIS 3D นะคะ เพื่อตรวจสอบลักษณะการวาง part ที่ดียิ่งขึ้นค่ะ เพื่อประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ เราก็ได้นำเสนอกระบวนการทำแผงวงจรไปแล้วนะคะ ส่วนการจะนำแผงวงจรไปทำเกี่ยวกับอะไรประกอบกับชิ้นส่วนไหนไว้ติดตามเราได้ใน EP หน้านะคะ ก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามพวกเราช่อง SanyudensoThailand ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ